ล็อกโต๊ะ เห็นไหมโต๊ะจะวิ่งนะ มันคลายโต๊ะก็จะวิ่งได้เห็นไหม ถ่ายที่แพนถ่ายได้เลยนะว่าเนี่ยมันเลื่อนได้ทีนี้เราจะเอาแค่ไหน แล้วเราก็ล็อก พอล็อกปั๊บ มันจะขยับไม่ได้แล้วนี่คือการล็อกทีนี้ปกติเนี่ยถ้าเราคลายล็อกเราจะถึงจะยกไอ้นี่ขึ้นได้ก็คือเดี๋ยวจะคลายล็อกให้ดูอีกครั้งคลายล็อก แล้วเราจะยกแท่นขึ้น แท่นลง คลายล็อก ทีนี้พอเวลาเราได้จังหวะเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องล็อกเพราะว่า ถ้าไม่ล็อก ตัวนี้มันจะส่ายจะเจาะงานไม่ได้ต้องล็อกพอล็อกปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นลงไม่ได้แล้ว นะ นี้ละอันนี้ก็คือการเปิดหัวหมุน มันจะหมุน ด้านขวาเดี๋ยวจะเอาให้มันเห็นข้างล่าง ให้มอง สักขนาดนี้พอไหมถ่ายเห็นไหมอย่างเงี้ย ถ้าจะ นี่ก็คือหมุน ทีนี้ มันก็จะมีการฟีดลง ก็คือ อันนี้ก็มาใช้ฟีด ใช้ฟีดเนี่ย นะ หายไปไหนกัน เข้าไม่เข้าไม่เข้า อ๋อ แต่มันจะฟีดช้าเพราะพี่ใช้ล็อกช้าเดี๋ยวจะให้ดูฟีดเร็วๆนะแป๊บนึงนะ